สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บทูเดย์มาแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันกับพี่กอฟแล้วก็ออนค่ะ พร้อมข่าวแซ่บๆที่ต้องมาพูดคุยกันเหมือนเดิม
วันนี้ใจเต้นมาก
ทำไมคะ
คุณแต่งชุดอะไรของคุณ <laughs> คุณไม่หนาวผมถามจริง
อย่าถาม เพราะว่าถ้าซูมมาเห็นว่าขนลุก
<laughs> ต้องใจรักนะ
ขนลุกอยู่
โอ้โห
ใจรักสไตลิสต์ที่เขาจัดการมาให้อ่า
เอาแต่สวย อ่ะ confirm ว่าสวย
ปลายปีแล้วมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างให้โตขึ้นหน่อย
อ่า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  อ่าโอเคโอเค
ให้รู้ว่าเราทำได้หลายแบบ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
จ้างได้โทรมานะคะฮัลโหล
อ่ะอะไร <laughs> อ้าวอะไรอ่ะอยู่ๆไปไปมาๆทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เอ้าก็เผื่อเลขที่พี่พูดเมื่อกี้มันไม่ถูกออนก็ต้องหาทางออกไว้ก่อน
เนี่ย คุณไปเปิดประเด็นอีกแล้วเนี่ยแล้วคนเขาก็ชอบถามผมว่างวดนี้เลขอะไรเลขอะไร
ใช่แต่ว่าอย่าไปเชื่อมากนะคะเพราะว่าพี่ก๊อฟเขาจะเก็บเลขที่ถูกไว้กับตัวค่ะ
ไม่ใช่
ออนตามมาหลายงวดแล้ว
เนี่ยนะคุณผู้ชมพูดกันเล่นๆ
เออพูดกันเล่นๆ
เออถ้าเกิดแบบว่าจะส่งจะซื้ออะไรก็ใบสองใบอะไรพอ
เออแบบกิมมิกกิมมิกแต่พี่ก๊อฟซื้อสิบใบนะคุณผู้ชมบอกแค่นี้แหละ
เออใช่ใช่ ไม่เคยเห็นข่าวเหรอบางคนเขาซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเขาถูกรางวัลใหญ่ก็มี
เออมันยังขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วย
จริงจริง
นะคะ
เออนะฮะหนึ่งเจ็ดเหรอ
พี่ก๊อฟบอกเจ็ดเจ็ดหนึ่งช่วงนี้เลขนี้มาบ่อยอ้าวแต่ช่วงปลายปีแบบนี้หลายๆคนก็อยากจะหาที่ไปเที่ยวไป
เออใช่
สูดอากาศดีๆสักหน่อยช่วงนี้ฝุ่นเยอะในกรุงเทพแล้วก็
จริง คุณคุณวางแผนจะไปไหนเนี่ย
ไม่ไปไปญี่ปุ่นมาแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
อ๋อเออใช่เพิ่งไปมา
ไปไหนไม่ได้แล้วจบแล้ว
งบหมด ก็เที่ยวในในเมืองไทยสิ
เออเดี๋ยวเที่ยวในเมืองไทยเอาแต่ว่าเดี๋ยวจะชวนพี่ไปที่นี่
เออ อ่าอีกแล้ว
หลายๆคนรู้สึกว่าตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมาก
ครอบครัวร้าวฉานอีกแล้วคุณมาชวนผมงี้อีกแล้ว
ชวนพี่และชวนภรรยาพี่ไปเออเป็นที่เที่ยวแบบใหม่
อ๋อโอเคงั้นได้ ได้
แบบใหม่แบบสับ
เฮ้ย
แบบใหม่แบบจึ้ง
เฮ้ย
แบบใหม่แบบสูง
เอาไปไปไป
แบบสูงแบบลอยได้เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ลอยได้ในกรุงเทพ
เฮ้ยไปด้วยเฮ้ยแปลก
ที่พักบินได้
เจ๋ง
บอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไป
เฮ้ย
คุณต้องไปที่นี่เท่านั้นอยากไปไหม
ไป ไปสิไปสิ
อ่ะลองไปดูกันก่อน เป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเลยเจ๋งเลย
พี่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเลยคิดว่ามันคืออะไรเหมือนบอลลงบอลลูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่บอลลูนในกรุงเทพ
เออพาขึ้นบอลลูน
บอลลูนในกรุงเทพอ่ะ
ไม่กรุงเทพอันนี้ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเหรอ
อ่ะแต่ลองดูดีๆสิ
ก็ลอยลอยจากต่างจังหวัดมาเข้ากรุงเทพ
เออเอาได้ได้อ่ะอ่ะบิวนะเดี๋ยวออนจัดการให้เลย
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ไม่มองไม่เห็นแบบมัน
เดี๋ยวออนจองให้อันนี้
มันต้องมีเปลวไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอบอลลูนอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นแบบใหม่ไงบอกแล้วมันเป็นแบบลอยได้แบบบินได้
เฮ้ยจานบิน
แล้วพี่ พี่อยู่ในนั้น
จานบิน
มันเหมือนจะใช่แต่ว่า
ยู เอฟ โอ
ไม่ใช่
อะไรเนี่ยยังทายไม่ถูกสักอันเลยเนี่ย
มันไม่ได้ลี้ลับขนาดนั้นพูดงี้ดีกว่าเออ
อ๋อแบทแมนแบทแมน เอาไม่ทายละเหนื่อย ไม่ไม่ถูกสักทีเอาเหนื่อย
มันคือ
อะไรอะไร
มันคือเต็นท์ค่ะ
ฮะ
เต็นท์บินในตำนาน
ไม่ต้องในตำนานละ ใครจะเป็นตำนานด้วย
เต็นท์บินที่กำลังจะเป็นตำนานอ่ะพูดงี้ดีกว่า
ทำจริง
จริง
แล้วทำไมมันปลิวขึ้นไปเยอะอย่างนั้นนะ
เพราะว่าบอกแล้วว่ามันเป็นแบบใหม่แบบบินได้ไง
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็เอาจริงๆเป็นเต็นท์บินรักโลกเลยนะเพราะไม่ใช้พลังงานเลย
ตกใจ
เป็นไงไม่ต้องมีจุดฟงจุดไฟให้โลกร้อนไม่ต้องใช้แค่แรงลมและใจเท่านั้น
ใช้แค่ อุ้ยตายแล้ว
คือที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นใน Big Mountain ที่กะที่ผ่านมานั่นแหละหลายๆคนก็ไปเต้นตั้งเต็นท์กันกับเทศกาลดนตรีนะคะก็แน่นอนจุดกลางเต็นท์เนี่ยเขาก็มีการโพสต์เรื่องนี้พร้อมกับบรรยายสั้นๆว่า
อ๋อ เออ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  ฮะ นี่อันนี้เหมือนจานบินเลยอะเหมือน
เหมือนเนาะ
ยู เอฟ โอ
พอมันกลับด้านมันเหมือนเนาะเขาบรรยายว่าขอบรรยายด้วยภาพก็แล้วกัน
ใช่
<laughs> ไม่ต้องเขียนเขียนอะไรเพิ่มเติม
โอ้ยดูก่อนแต่ว่ามันเวลากางเต็นท์มันต้องปักหมุดลงไปไม่ใช่เหรอ
นั่นนะสิแต่ว่านั่นแปลว่ามันไม่ใช่แค่เต็นท์เดียวที่มันปลิวนะพี่ก๊อฟมันหลายเต็นท์มากนั่นคือเพราะว่าลมมันแรงมากจริงๆ
ก็ใช่ดิดูดิ
เนี่ยแล้วลอยกันเป็นโคมลอยเลยอ่ะดูดินึกว่าแบบโอ๊ยใครปล่อยโคมหรือว่าใครมาเล่นว่าวหรืออะไรอย่างนี้แต่พอมองดีๆเต็นท์ทั้งหลังเลยค่ะลอยขึ้นไปแบบนั้นนะคะปลิวไสวอยู่บนท้องฟ้าคือดูเหมือนแบบติดปีกได้นะเหมือนเป็นแบทแมนที่พี่บอกแต่ว่าไม่ใช่นี่แรงลมเท่านั้นเลยนะคะ
โอ้ จริง เหรอ
เขาบอกว่าเจ้าของเต็นท์อ่ะ ที่ <laughs> เห็นเต็นท์ตัวเองลอยไปก็ได้แต่ทำตาปิบๆโอเค
ก็มันก็ถามเลยว่าเขาจะตามไปเอาคืนไหม
เขาก็คงได้แต่มองว่าอืมเอายังไง
มันจะปลิวไปไหนอะประเด็น
มันจะลงตรงไหนฉันต้องตามไปเก็บไหมอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอให้ลมมัน
ก็
ตกลงมาเองแล้วค่อยไปเก็บเต็นท์เอาทีหลัง
ต้องตามอะมันก็มีราคาอยู่นะ
ใช่แพงนะเต็นท์น่ะแต่เข้าใจเขาคงต้องแบบตอกหมุดอะไรให้มันยึดเต็มที่แล้วแต่ถ้ามันปลิวพร้อมกันได้ขนาดนี้ไม่ได้ผิดที่คนตั้งเต็นท์ละผิดที่ลมแล้วแหละ
โอ้โหดูสิ ไม่ตึงงงว่าเขาเขาไปตอกหมุดยังไงมันถึงได้ปลิวขนาดนี้
ไม่แต่พี่ก๊อฟดูมันไม่ใช่หลังเดียวอ่ะมันเป็นสิบเลยอ่ะนั่นน่ะ
อ๋อหรือว่างี้ไหมไหนๆก็ไปเอ่อบิ๊กเมลเทนใช่ไหม
บิ๊กเมลเทน
เวลาเหลือ
แล้วยังไง
เล่นว่าวว่าวอันนี้แทนว่าวเปล่า
อ๋อแต่แต่แต่ตาอย่างเงี้ยเหรอชักไปชักมาเหรอ
ใช่เปล่า เฮ้ยแปลกจริงนะเอาจริงมันแปลกมากนะ
ใช่นั่นน่ะสิก็เลยคิดว่าลมมันต้องแรงมาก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 แน่ๆเพราะว่า Big Mountain มันก็อยู่ในโซนภูเขาเนาะหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะแบบว่าอาจจะช่วงกำลังแบบจะเก็บเต็นท์หรือเปล่ามันก็อาจจะหลุดลอยไปได้อะไรแบบนี้หรืออาจจะคิดว่ามันคงไม่เคยมันคงไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยอาจจะไม่ได้ปักแน่นพอหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะเหตุการณ์เต็นท์บินในตำนานได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะที่เขาใหญ่เอ
เออ เออ ครับ เออ อ่ะ
Big Mountain นี่เอง
ถือว่านำมาฝากกันแล้วกันให้ได้ชมกันอะไรแปลกๆในเมืองไทยไม่เอาแล้ว
ไปไหมได้ลอยด้วยนะ รักโลกด้วยนะไม่ใช้พลังงานอะไรเลยนะ
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
บรู
นึกถึงว่าถ้าเป็นเต็นท์เราไม่ไหว
<laughs>
<laughs> ตามเก็บไม่ไหว
จริง
เออผมพาพาไปอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมพวกแบบสิ่งก่อสร้างแปลกๆในบ้านเราอ่ะ
อืม อืม
ออนมีสงสัยบ้างไหม
เสาไฟไงแปลกมากเลยโยงไปดู
เนี่ยคุณคุณ คุณเลิกสงสัยได้แล้วเขากำลังเอาลงดินอยู่ให้เวลาหน่อยมีอันอื่นหรือไม่ที่สงสัย
<laughs> อย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อ เออ อันอื่นเหรอก็มีนะแบบพวกพวกอยู่ดีๆก็มีอะไรตั้งขึ้นมาอยู่กลางถนนเป็นแท่งอะไรแบบเนี้ย
เอ้ย
ก็มี
กำลังจะพูดถึงไอ้แท่งๆนี่แหละ
เออ
เออแต่ว่าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อ๋อ ไม่ได้แบบอยู่กลางถนนอยู่เลนขอบใช่ไหม
อืมไม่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  ไม่ไม่เคยสงสัยไหมนะเขาจะมีไว้ทำไม
เออเคยที่เขาจะตั้งไว้เยอะๆๆๆๆเออ
แปลกไหมแปลกไหม อ่ะไปลองดูเฉลยกันฮะเชิญครับ นี่ไงเห็นยัง
อ๋อ
กันเวลามีอุบัติเห
อ๋อ
ตุ จะได้ไม่พุ่งตรงเข้าไปในร้านแบบเต็มๆเอ
อ๋อก็คือช่วยได
อ
้
นี่แหละนี่แหละเขาเอามาให้ดูกันว่านี่ไงประโยชน์ของแท่งทั้งหลาย
อ๋อ
แท่งปูนแท่งเหล็กอะไรที่เขาสร้างขึ้นมา
ไม่ใช่ที่วางแก้วเนาะเพราะว่าเวลาเดินออกมาเจอเป็นที่วางแก้วตลอดเลย
ไม่ใช่ <laughs> นี่ยังดี
วางแก้ววางกระป๋องวางอะไร
ผมไปเจอบางคนไปนั่งด้วยนะ
เออใช่เป็นที่นั่งพัก
ไม่ ไม่รู้ความอดทนเขาสูงอะไรขนาดนั้น
เออไม่เพราะว่าบางแท่งมันไม่มีชะง่อนขึ้นมาแบบอันนี้ไงมันก็จะเป็นแบบเนียนๆไปข้างหน้า
ฮะ ใช่ ใช่ ชะง่อนพังเออบางแท่ง
อันเนี้ย
นี่แหละฮะเอาไว้กันอุบัติเหตุให้มันแบบเบาลงให้มันเบาลงไม่ต้องแบบว่าพุ่งตรงเข้าไปในร้าน
เข้าใจแล้ว อ่า ก็คือไม่ทันรู้เข้าไปในร้านแล้วแหละ
ใช่อันนี้เธอไม่กั้นไว้เนี่ยพุ่งเข้าไปเนี่ยชนเต็มๆอยู่แล้ว
ก็เขาบอกว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไม่ใช่
โอ้ย นี่
หิวจัดหิวจัด
ก็แวะดีๆก็ได้
เออแวะแบบจอดแล้วเดินดีกว่าเออ
ก็จอดเออดับเครื่องแล้วค่อยลงไปก็ได้ไม่ใช่จะพุ่งเข้าไปแบบนี้
จริง เออแต่มันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะมันแบบ
ใช่สิ
คือเราไม่มีวันรู้อุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะแต่ตั้งไว้แบบนี้ปุ๊บมันก็เป็นการลดความเสี่ยงได้ลดความเสี่ยงของคนที่อยู่ในร้านด้วย
จริง เนี่ยกำลังจะบอกว่าคือเขาไม่ได้มุ่งตรงไปแค่ว่าคือแบบว่า save สิ่งของที่อยู่ในร้านนะ
อืมอืม
คือ save คนที่อยู่ในร้านด้วยเพราะว่าเดินเดินดูของคุณเคยมองมาเหรอ
ใช่ เออไม่มีใครมองข้างนอกหรอก
มองแต่ของถูกไหมล่ะเอออย่างเงี้ยปลอดภัยกว่า
เออ ดูอยู่ว่าอันไหนหนึ่งแถมหนึ่งบ้างอย่างเงี้ยใครจะไปโฟกัส
<laughs>
<laughs> อันไหนคุ้มสุดแล้วหารมา
ทำไมชีวิตรันทดอ่ะพอไปญี่ปุ่นแล้วชีวิตรันทดอ่ะ
หารมาเป็นตัวเออมิลลิกรัมแล้วโอเคอันนี้ถูกกว่าอันนั้นแหละ
โอ้อ่าอันนี้แหละนะ นะฮะคลายข้อสงสัย
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่ที่วางแก้วนะคะทุกคน
มันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะ
เออมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์นะคะ
เออ
เอามาที่อันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
หลายๆคนน่าจะสงสัยอีกว่าน้องคือตัวอะไร
หืม
น้องคือตัวอะไร
ตัวไรอย่างเงี้ยเหรอ
เรารู้จักกันแบบว่าทั่วไปใช่ไหมหนูหมูหมากาไก่อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าถามทุกคนว่ารู้จัก ตัวอ้นไหม
อ๋อตัวอ้น
ที่ไม่ใช่ตาเองนะ
ตัวตัวเอง
ไม่ใช่ตาเองแต่ว่าเป็นตัวอ้น
แหม แหมไปญี่ปุ่นแล้วมาแนวน่ารัก
ตัวอ้นอันนี้เราตาเองตาเองอันนี้เออแต่ว่านี่เป็นตัวอ้น
เออตัวอ้นกับตัวเอง เออแล้วคุณ คุณมีอะไรของตัวอ้นมาบอก
ตัวอ้นเนี่ยออนเพิ่งเคยได้ยินว่ามันเรียกว่าตัวอ้นหน้าตาน้องเป็นแบบนี้พาไปดูกันค่ะ
ครับ
นี่
น่ารัก
ดูดีๆน้องเกาะอยู่ที่เป็นแบบไผ่แล้วน้องก็จะใช้ฟันเนี่ยนะคะแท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 ะด้วยหลายๆคนไม่รู้เหมือนออน
ฮะ เออเออ เออ เออเหรออ่ะ
ว่าน้องเรียกว่าตัวอ้น
งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังตัวอ้นหรือว่าหนูอ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเขาเป็นสัตว์ฟันแทะนะ
อุ้ย อืม
นะฮะคือรูปร่างเนี่ยจะคล้ายกับหนูขนาดใหญ่
ค่ะ
ลำตัวอย่างที่เห็นเลยฮะลำตัวนี่กลมอ้วนป้อมนะฮะขนสีน้ำตาลตาแล้วก็หูเขาจะเล็กมากๆนะฮะ
อุ้ยน้อง
ขาและหางสั้นดูดิดูดิดูดินะฮะ คือสั้นแบบว่าเหมือนไม่มีขนน่ะนะฮะฟันแทะคู่หน้านะครับมีขนาดใหญ่
เออ
เห็นชัดเจน
นี่เออเออ
อาศัยอยู่ตามใต้ดินหรือว่าโพรงไม้นะครับเขาชอบขุดรูอยู่ในป่า
อ
โดยเฉพาะพวกืป่าไผ่
ม อืม
ชอบกินไผ่กินหน่อไม้เป็นอาหารหลักนะครับปกติแล้วอ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะแปลกนะเป็นสัตว์ที่ไม่กินน้ำนะ
เหรอ
เขาไม่กินโดยตรงฮะเขาจะกินผ่านจากการแทะตามพวกไม้ต่างๆนี่แหละเออนึกออกไหมคือไม้พอเขาแบบดูดน้ำเข้าไปอ่ะในในลำต้นมันจะมีน้ำอยู่ด้วยไง
อ๋อ ก็มีน้ำอยู่แล้วมีความชุ่มชื้นอยู่แล้ว
เออเขาจะแทะอย่างนี้ ที่เห็นนะบางทีไม่ได้ว่าอยากจะอยากจะแทะต้นไม้นะ
น่ารักอ่ะ อืม
อยากจะกินน้ำ
อ๋อคือแบบ
เออ
ดื่มน้ำผ่านต้นไม้
ใช
น่ารักนะน้องตัวแบบน้องไม่ใช่ตัวอ้วนแต่น้องคือตัวอ้วน
่ เออน่ารัก
กลมๆนะกลมๆแต่ว่าที่เห็นน่ารักแบบนี้เนี่ยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวอ้นที่พบในประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่งนะคะ
เออน่ารักมาก ครับ เออ
ที่ต้องคุ้มครองประเภทที่หนึ่งเนี่ยเพราะน้องหายไปเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นอาหารนะน่ารักขนาดนี้แต่ว่าเป็นอาหารนะคะ
อืม
ของผู้คนที่อยู่ใกล้ป่าหรือว่าในชนบทนะคะเพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นยาบำรุงกำลัง
โอ้เหรอ
ใช่เขาคิดว่ามันแบบน้องแบบว่าช่วยบำรุงกำลังได้ก็เลยจับน้องมารับประทานก็เลยกลายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่งนะคะแล้วก็ยังคงเป็นสัตว์ฟันแท้ที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายแล้วก็แน่นอนว่าเราก็ถ้าเห็นที่ไหนก็อยากให้ทราบไว้ว่าน้องได้รับการคุ้มครองอยู่
โถ เออเป็นสัตว์คุ้มครอง
นะ อืมอย่าจับน้องมาแบบว่ามากินมาเลี้ยงทั่วไปอาจจะไม่ได้นะปล่อยน้องไว้ตามธรรมชาติดีกว่านะคะ
โอ้ ทำไมอ่ะถ้ากินแล้วมันจะบำรุงให้มันแบบว่าเด้งดึงดึงดังเหรอ
อาจจะแบบว่ากินแล้วรู้สึกว่ากินแล้วมีพลังอะไรอย่างงี้มีแรง
ออกกำลังกายไปออกกำลังกายครับ
เลือดลมสูบฉีดอะไรอย่างงี้
ไปออกกำลังกาย
น้องแต่น้องน่ารักขนาดนี้อย่าไปกินน้องเลย
จริงสงสารน่าดูสิ
ดูสิ ไอ้เจ้าหนูตัวอ้อนตัวอ้วน
โอ้คุณเอ้ยเห็นหน้ามันกินมันลงเหรอ
เนี่ย ใช่ไหม
อืม
เอ้าพาไปเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้เป็นความสนุกของการตีกลองเวลาเสียงจังหวะเพลงมันมาอย่างเงี้ยบางทีมันยิ่งทำให้คนที่เป็นศิลปินเองหรือนักดนตรีเองเนี่ยมันเห็นว่าอู้บรรยากาศมันได้เพื่อนเล่นดีคนสนุกอาจจะยิ่งเมามันเข้าไปใหญ่เมามันขนาดไหนไปดูลีลามือกลองคนนี้ดีกว่าค่ะ
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ ครับ โอ้โห
เขาก็ยังตีได้เนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกลองมันผิดอะไรทำไมต้องเคี่ยนมันขนาดนี้ด้วยตีมันทำไม
ครับ ผมนะผมไม่สงสัยว่ากองมันผิดอะไรนะผมสงสัยว่ามันมีเสียงเหรอ
เออนั่นน่ะสิเออ
ฮะ
คือมันขาดแล้วเขาก็ยังเตียงเสียงมาจากกลองตัวอ๋อเสียงมาจากกลองตัวอื่นแล้ว
เออ เออ ก็นั่นน่ะสิถึงสงสัยว่าเขาตีลงไปน่ะมันมีเสียงเหรอ
มันเป็นเรื่องของอารมณ์
อ่าอ่า
มันเป็นเรื่องของอ่าจิต
อ่า
วิญญาณ
mood and tone
แล้วก็ลีลาเออที่
อารมณ์ร่วม ซ้อมกันมาแบบนี้
นี่มันเป็นท่าที่มันต้องไปพร้อมกันถึงแม้ว่าหนังกลองจะขาดแต่
อ่า เออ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 
the show must go on ไงพี่ก๊อฟนี่ไง
อ๋อ
นี่นี่นี่บีกลองแบบว่าเพื่อนเหมือนเมื่อกี้เพื่อนพยายามจะช่วยมั้ยเหมือนพยายามบิดกลองให้อะ
เออเออ
แต่เนี่ยคือเป็นการตีที่แบบว่าเมามันมากของคณะกลองยาวเทพสุธรรมาศิลป์จังหวัดยโสธรนะคะซึ่งเชื่อไหมว่านี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพอมีกรณีแบบนี้ขึ้นเนี่ยในคลิปที่แบบว่ากลองขาดแบบนี้ปุ๊บอะหลายๆคนก็โฟกัสไปนะว่าอยากได้หนังกลองที่แตกออกมา
ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าหนังกลองที่แตกขาดออกมาเนี่ยเอาไปพกเป็นเครื่องรางของขลังได้
อ๋อคืออย่างนี้คือ
เออเขาว่ากันว่าแบบนี้
คือหนังกลองเนี่ยหลายๆคนเขาจะเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเป็นครูด้วยไง
เออเป็นใช่
เอออ๋ออยากได้เลย
นะ อยากได้อยากเอาไปแบบว่าพกไว้เพื่อช่วยเสริมหนุนดวงชะตาเพิ่มเสน่ห์เมตตาให้มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองก็คือกลองนั่นเองนะคะก็คือกลองเพลที่ชำรุดหรือว่าจากการใช้งานที่เขาเรียกว่ากลองเพลแตกนั่นแหละ
ครับ เออ
ก็เลยจะขอกันแบบนี้นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อมัน ขอเอามาพกได้ด้วยอะไรแบบนี้นี่แต่ว่าลีลาก็คือ
โอ้
The show must go on จริงๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แรงเยอะมากนะ
จะมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ต้องตีต่อไปค่ะ
เฮ้ยต้องสืบประวัติหน่อยนะน้องคนนี้นี่คือเขาแบบว่ามีอาชีพอันนี้เปล่าขายซี่โครงนี้เปล่า
ทำไมคะ
เอาสับกระดูกไง
สับกระดูก หรือหรือ
คุณดูแรงวะดิ
หรือว่าหมูสับ
หมูสับอ๋อเออเออก็ได้อยู่นะ
ต้องสับเองอ่ะอย่างนี้ไง
เออหูแรงเยอะมากอ่ะ
เออ
เออเออ
แต่ว่าก็อาจจะแบบว่าเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีเลยใส่เต็ม
ใช่ เออแต่เอาจริงนะของมีครูบาอาจารย์อ่ะหลายๆคนเอาไปนับถือบูชาก็แบบ
นะ
คือถ้าเกิดว่าเชื่อ
อืม
แล้วก็ประพฤติตัวดีนะ
อืม
ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน
เนาะเนาะก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราด้วยไม่ใช่ว่าเอาไปพกแล้วทำตัวแบบว่าแย่ๆเหมือนเดิมมันก็ช่วยอะไรไม่ได้
เออ ใช่ เออไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
นะคะ
อย่างนั้นไม่ได้นะครับ
อืม
เอาเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่า นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาต่อกันเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเยอะเลยฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
<sighs>
โอ้โห โอ้โหเล่นใหญ่มากอ่ะเล่นใหญ่มากอะไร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 
บ้า ดูออกเลยเหรอ
เอออะไรคุณมีปัญหาอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
<sighs> เครียดมากเลยอ่ะ
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
ปลายเดือนก็แล้วไหนจะปีหน้าอีกค่าใช้จ่ายเยอะไม่รู้ว่าจะหาเงินจากที่ไหนดีพี่กอบ
โอ้ ผม <laughs> เครียดจนร้องไห้
<laughs> หัวเราะจนร้องไห้ <laughs> ไม่เดี๋ยวน้องบอกรายการไม่สนุกอ่ะก็เลยหัวเราะไปด้วยแต่ในใจคือ <laughs> อยากได้ตัวช่วยมากเลย
หัวเราะไปด้วยโอ้รวมกันเออ เออ เออ อ๋อเลย คุณอยากได้ตัวช่วยไหม คุณต้องทำ
แต่ไม่กู้ไม่อะไรนะไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้สินทรัพย์อยู่ในมือ
เอาหุ้ย จริงหรือเปล่าไม่เสียอะไรเลยเหรอ
กลับบ้านปุ๊บเจอเงินเจอทอง
ว้า
อ้าว
ว
อ้าวอ้าวแต่คุณต้องทำตามหนุ่มคนนี้เขานะ
หรอได้สิ
เอาไหม
แบบไหนก็ได้เลย
อ่าลองชมไหมล่ะเชิญฮะ เป็นไง เป็นไง
เอ๊ะตู้ตู้มันแปลกๆนะ
เป็นไง
ทำไมตู้มัน
แม่เราคือ เอ ที เอ็ม ดูดิปังไหมล่ะ
<laughs> อ๋อ ที่เขาชอบพูดกันว่าแม่คือตู้ เอ ที เอ็ม อะเหรอ
แม่เป็นทุกอย่างให้แล้วอะ
นี่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของจริงให้ด้วย
เอ
และนับเงินให้ด้วยนะ
อ
อุ้ยดีจังเลยอยากได้แบบนี้ที่บ้านอะ
เอาจริงนะผมสงสารคุณแม่
<laughs>
คุณลูกก็แหมช่างคิดเนาะคุณแม่ก็ยอมทำตามเนาะดูดิ
พี่ก๊อฟนี่ดีขนาดไหนแล้วไม่ทาหน้าแม่เป็นสีดำด้วยน่ะ
<laughs>
พี่ก๊อฟไม่ทาหน้าแม่ดำแล้วแขนแขนเขียวน่ะนี่ยังเป็นแบบว่าฟิวเจอร์บอร์ดเอามาแปะเป็นรูป
โอ้
เอ ที เอ็ม อย่างเดียวนี่เดชะบุญแล้วนะ
อะไรของเขาอ่ะ
<laughs>
คิดได้ยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่เขาพูดไงว่าแม่คือตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งก็จริงเขาก็ทำให้รู้เลยว่าแม่ที่ดีต้องเป็นอะไรคะ
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างแล้วคุณดูเด็กกว่าจะทำตู้ขึ้นมา
ตู้เอทีเอ็ม กดเงินแล้วนับด้วย ลำบากอยู่นะ
ตั้งใจเกินไปไหมอ่ะ
ไม่ที่ลำบากกว่าคือแม่ไม่รู้แม่ต้องนั่งยังไงเนี่ยให้มือ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละแม่น่าจะนั่งอยู่บนเก้าอี้
แล้วแม่ต้องนับด้วยเนี่ย
เออเออแม่ก็เล่นด้วยเนาะ
เออแม่ก็เล่นด้วยนะคะเห็น
โอ้แล้วเงินนะให้จริงหรือเปล่าแม่
นั่นแม่อาจจะว่าให้ไปแล้วคัดแล้วเอาคืนด้วยนะ
แต่ <laughs> น่าจะไม่คืนอ่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเงินลูกว่ะแม่แม่ฝากหน่อย
เหรอกลัวว่าจะเป็นเงินแม่สิ
นั่นน่ะสิแล้วอาจจะไปเลยอย่างเงี้ยหรอ
ทำเป็นเนียนๆนะบอกแม่บอกคอนเทนต์คอนเทนต์
เออเออเออหรือเปล่า
ที่ไหนได้เอาตังค์แม่ไปเลยอ่ะ
คอนเทนต์อะไรล่ะแม่บอกว่าเงินหายจริง
เออนั่นไงเห็นไหมนั่นนับกี่ใบอ่ะห้าใบเหรอ
เออ นั่นเออเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหมห้าร้อย
เยอะอยู่นะ แบงค์อะไรแบงค์ร้อยหรอ
ใช่ปะล่ะ
เนี่ย
อ่าห้าร้อย
โอนจ่ายจบปะโอนจ่ายจบปะกรณีเนี้ย
โอ้แม่ระวังนะแม่ระวังเจอโจรห้าร้อยนะ
เออเนี่ยห้าร้อยจริง
หยอกหยอกหยอก
เอออันนี้ไม่รู้แล้วนะ
ก็น่ารักดี
ว่าเป็นมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบลูกหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องถึงขั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้ว
เออ
มิจฉาชีพมาในรูปแบบของลูกแล้วหลอกว่าเป็นคอนเทนต์แล้วเอาเงินไปจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก คงคุยกันนะคุยกันแม่เราทำคอนเทนต์กันไหม
อาจจะคุยกันแล้ว สงสัยต้องไป
น่ารักน่ารัก
ไปคุยกับแม่แบบนี้บ้างดีกว่าแม่มันกำลังไวรัลเลย
อ๋อเหรอเออ
คอนเทนต์การเป็นตู้ เอ ที เอ็ม
นี่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไปลงช่วงวันแม่แห่งชาตินะผมว่าปังกว่านี้อีก
นี่ ปังกระจุยกระจายนะคนต้องกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆนะก็
เอ อ นะฮะอ่ะน่ารักดีแหละ
เออคุณแม่ก็เต็มที่เพื่อลูกด้วยทำคอนเทนต์ไปด้วยได้ค่าคอนเทนต์แล้วอย่าลืมแบ่งแม่นะเออ เผื่อไวรัลแล้วได้ค่าคอนเทนต์ได้รายได้นะต้องแบ่งแม่นะ
<laughs> ไม่น่าไปถึงแม่
<laughs> เพราะแม่เป็นอะไรตู้ เอ ที เอ็ม <laughs> แม่มีหน้าที่กดอย่างเดียวเป็นตู้ที่แบบกดออกอย่างเดียวแต่ไม่รับฝากเหรอ
เออ เออ นี่หลายๆหลายๆคนเป็นแบบนี้จริงๆนะ
กดจ่ายอย่างเดียว เออ
คือแบบว่าเหมือนแบบให้เงินแม่ให้เงินแม่ให้เงินแม่แต่ถึงเวลาบอกเดือดร้อนขอเงินแม่ขอเยอะกว่าที่ให้แม่อีกนะ
ขอหน่อย เออ <laughs> คุ้มนะอันนี้อันนี้ก็คุ้มนะอย่างนี้
เออ เออแต่ดีแล้วฮะมีมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ยให้คุณพ่อคุณแม่
ใช่
เออท่านเลี้ยงดูเรามา
น่ารัก น่ารักดีนะคะอ่ะหมดเวลาของเราสองคนในวันนี้แล้วขอบคุณเสื้อผ้าจาก
นะครับโอเค
เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยนะคะ
ครับลาไปก่อนฮะเจอกันวันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ